อันนี้น้องเองซื้อนั่ okay, okay. องออเดอร์อันนี้แม่น r m ดีใจได้มาเจอญนะพี่แมมติดตามผลงานเราแต่แเราก็เป็นคนงามนิมสัยดีมาสวยวัดสวยว้าแล้วก็ก็แล้วก็มีจิตใจศรัทธาที่มาสวยเพิ่อนกุญนี้เป็นบุญใหญ่เป็นบุญยอดโซฟาแล้วเพิ่นก็ตั้งใจมาเฮ็ดบุญนี้ขอพี่แมมให้สวยามทุกวันทุกคืนเลยาไปรีคอร์ดละไปเดี๋ประสมน้องแมม กบเงื่อนเสร็จเนาะทีเป็นดินมานเมี่เรยมมนิเสร็จนะที่าทรายเออเดินทางมาที่ไหนถ้าผสมหลังจากสิ้นสุดการทำบุญที่บารมีวันก่อได้เลยเนาะถ้าประสมเห็บอยยอดเจ้าคนึ้งชิมเด้าหวอยแล้วแบบน้ำเขียนชิมเลยก็คืบาร์เาได้ทำใส่รวงทั้งหมดนื่มไดเดินบวาเประชาชนฮาวากระทั่งกี่น้องเดินทาง <พ uka> เนาาะก่อนกลับน้องแมบก็เห็นได้ได้ยินประวัติเงยเพิ่อนก็อดจะดึงตัวมาคุยกันน,น้อยนึงบอกวูาวาทางทีมงานตะก้องขยับกลับมาจักหน่อยด้ยอ่าก่อนเพื่อจะเดินทางกลับแต่ละคนกันยาไปต่างๆกันนักเงยเนาะจังแล้วพเพราะว่าอย่างคณะกรรมการเพป็นส่งกันที่ดีเนะ <os> าะสามมือสามต้อ,ตอนนับดีดีที่สุดเพป็นแบบสุดๆไปดินไปเที <os> ่ยวโดยจะมาจะมาชมเื้อยไปเบิ่งเงินด้านใต้เรเห็นรถคันเหลืองปะ มีมีความรู้สึก้นใต่ที่มาเอ้มาแล้วเห็นรถบัสขลืองอันว่าพี่น้องมาฟังนู้แซความรู้สึกนูแรมันนี่มันมีความมีอันสูงทรงี่มีถูกคนขอาผลงานเนิแมนแต่พรินเซสเพิืนกันยังมีกิใหใจใส่สัทธาอยากมาส้่งบัดอันนี้อวบกับคนลาวไทยเฮาแหละเฮามาเห็นแบบนี้เฮามีควมพู้ซึกภาพภูิใหหลายที่สุดบ่เคยเห็นพรินเซส บอกว่าไอ้จักเรือก็ได้มาเห็นแล้วเลยเป็นมือบวกนานีทางทีมงานกรรมการเป็นกาลังเลี้ยงพันเมียเราเราสองคนนี้ยังไม่ได้ไปกินเทื่อนะมันก็เลยดึงเพื่อนมาัมภา์เพราะว่าอย่างที่ะสมน้องแหม่มมั่นใจเลยว่าคนนี้จะต้องรู้เบื้องลึกเบื้องหน้าเบื้องหลังของการเกิดแห่งวัดแห่งนี้นะเจ้าเพราะว่าได้ยินน้อยหนึ่งอยากจะเรียนถามเลยมณีเพชรเนาะจ้าว่า ครั้งแรกวัดแห่งนี้ไผรเป็นคนิเริ่มคนแรกเลยพระอาจารย์องค์ใดแม่อาณาวัดแห่งนี้เป็นวัดที่สองวัดที่แรกเพิ่นตั้งอยู่ที่ป่าที่บ้านยุ่งใหญอาโยเมืองอย่างเขาเพิ่นเว้ากับบจื้อปัญญาแต่เมืองที่เราอยู่แทนก็เดินมาเมืองไวยะภู๋ไวยาภู๋ไวยาภู๋เดี๋ยวนี้แว่าจะมีหลายวัดมาจากวัดตัวนั้นมาก่อนวัดพระโล่งแรก บาลโลโลาโลโลเป็นบัดรญาทานบุญกองเป็นอันเป็นอาจารย์องค์ครับอองค์งแรกมารีเริ่มองค์แรกม,มาสา้่งบัตรแห่งนี้<ม>เดียวนี้แปลว่าด้วยบุญปารมีของเพิ่นนั่นแหละแต่ว่าเดียวนี้เพิ่นบ่มีบุญวาสนาเพราท,ท,ที่ได้มนานังมาส้างมาเห็ดน้ำประสาน้ำออกตุนญาติโยมเพิ่นกเ็เลยเป็นมีพญาติมากมาบิดบัมาเบิร์ดอายุเพื่อนเดียวนี้ในเจื่อมแมน68สปี อน,นาและวัดอันนี้เป็นวัดที่สองที่ว่ญญาย่าจากบนหันมาซื้อบนนี้แต่ก่อนหันวัดอันนั่นเป็นวัดทําอิฐท,ที่ว่าเพิ่นซื้อเพิ่นขายบนหันสามแสนปายคือทานอาจารย์อินแปงเล่านั่นแหละแล่มาซื้อวัดอันนี้ในเย็ดแสนและข้าพเจ้านี่เป็นห้งข้าพเจ้าจาัางนี้จิตใจอยากมาห่วมในงานบุญอนนี้เพราะว่าข้าพเจ้าเป็นผู้หนึ่งที่ว่าน้าทาน อาจารย์บุญกองนี่ย้ายมาจากวิสคอนซินไปอยู่ร oh, ัฐเอลลนอยาาชิคาโกย้ายเพิมาอยู่เ oh. นกซิงโฮอมอยูฮานคารม mm hmm. เจ้าผููน่งเทว่าเป็นผููเบิงสิกทีวิวาว่าเป็นการเดียนชิพกับแมนแต่ว่ายังบรไดแมนเต็มโตเถื่อแต่วพยายามอยู่เดี๋ยนี้คาร์มาเจ้าอีโตนพันหลย ค่ะพ่อเจ้าคือกันกับเอื้อยบุญธรรมของเพิ่นกับแมนมเห็นเพิ่นอยู่แบบบ่มีไผเบิงแง,งแงล้ะกะแมนยู่ไทเวสคอนซินกับเบิงแต่ว่าเฮาเป็นเอื้อยเฮามีจิตใจอยากเอาเพิ่นมาเบิงใกล้ซิดกับเฮาและเพราะสนก่อนจะมาเนี่เฮาก็ไปหาเพิ่นก่อนมาว่าขน้อยจะไปสลองหอแจกอยู่ที่ฮาวายและเพิ่นกับเพิ่นก็นแนมเบิงหนะ้าอืออันวัดอาจารย์นันขายแล้วเดี๋ยวนี้เพิ่นไปซื้อวัดไหมก็เลยมาเพิ่นซีสลองอันนั้นหอแจกขน้อยอยากไปเห็น เขาน้อยสิไปเก็บกัมทายฮูบมาให้หพอทานเบิงเพิ่นกะหัวนิ่มเท่ากับเป็นทายเอาฮูบเ,เพิ่นเพิ่นกะอันนั้นเอาฮูบเพิ่นมาให้ออกตูนญาณโยมทั้งนี้เบิงออกตูนญาณโยมทั้งนี้ก็ดีใจที่สุดเพราะว่าอย่างเมื่อยตอนเมื่อวานเมื่อวานก่อนน้องเหมือนทำข่า,าวก็ฟังเป็นเซนของฮาวายเป็นเพิ่นถามเพิ่นบเนบ้าออกไหมว่าฮาวเบ้าอาจารย์ บุญก้องวันนี้น้องแมมพากันทีมาเพราะว่าน้องแมมมาสามปีที่แล้วมามือทำพิธีทธนอาจารย์อีกแปลงน,น้องแมมก็มีความเกี่ยวข้องในใน,ใน,ใ,นในวัดแห่งนี้คือกนันเพราะว่านางนักสาวแดนหน้าเกันบอกแม่มเมื่อยแมมมาฮาวายเนี่ยเป็นมือแรกในอาจาจรดีตกานซื้อวันแล้วเพิ่มเข้ามาแม่มก็เลยมาทําข่าวเอ้ยมันมีที่มาที่ไปลแล้วลวันนี้เพิเ่งได้รู้ว่าซัมเดย์ท่า,าปฏิบัตเรียบร้อยแล้ว น้องแมมจะลืมมาทั้งข่าวต่อบันนี้ข้น้อยก็ต้องรักษาความมั่นสัญญาสามปีผ่านมาเนี่ยเอ้ยน้องแหมไม่ได้มาวัานนี้มาเบิ่งมือนี่ละเปลี่ยนไป,ป,นปนนแล้ววันนี้พอเป็นเสร็จเพิ่นเนก่าววันรถึงท่านอาจารย์เนี่ยก,ก้องบุตรกองสวรรค์อเออหยุดก็ต้องถามข่าวถามข่าวว่าเออเสียวเป็นไผ่มาจังใส่มันบอกเอ้ยอก็เลยอยากดึงตัวเอ้ยมานั่งคุยมายืนคุยว่าไปจังใดวันนี้น้องแมมรู้ซึ่งที่แท้จริงละแล้วมือนี่ แล้วความรู้สึกของเอื้อยครั้งแรกที่เห็นก็เป็นเส้นเอื้อยมีความรู้สึกได้ได้สัมผัสอย่างเพิ่นเอื้อยมีความเห็นว่ากับเพิ่นเ้ยว่าดีใจหลายที่สุดพอดีเข้าไปกราเพิ่นล่านั่งท่องใบผูทีว่าอยู่ประจําน้าเพิ่นเลยตลอดนั่นเพิ่นเลยเว้าว่าเพิ่นูนนี้แล้วทีว่าเอาบุญของไปเท็กแค่ยู่อเลนอยชิคาโกเอเลนอยเพิ่นได้ว่าโอ้ยูอาร์เพิ่น่าตีได้ เพิ่นมาเฮาสบูนกลองดเวงเพิ่นกระถามเฮาแล้วเพิ่นกระสัมภาษณ์เฮากับว่าเราเรื่องให้เพิ่นฟังเพิ่นกระดีใจเพื่อนก็อันเอามือบายหัวเฮาอีกเพื่อนกะว่าเพิ่นเพื่อนกะสีว่าดีใจหลายอะไะไปคันสีเบ้าความรู้สึกของเพิ่นเนาะก็เลยได้สัมภาษณ์เพื่อนหน่อยนึงจันาก็เลยดีใจแล้วได้ฮูบได้มายังไปไดยได้ได้ได้อันที่จริงและเป็นรูบที่ว่า เป็นพูดพิเศษทีงามที่สุดจริงที่สุดแล้วเอาไปให้นี่ทานบุญกองเบิงขน้อยได้ไปถึงแล้วฮอดแล้วได้พ่อเพนเซสแล้วและแม่นยังเป็นยังใดยังใดเพิ่นค้าท้าทามขน้อยเมื่อแล้วและขน้อยกระดีใจหลายขน้อยสกิบกลับครอบควุมเบ้าทั้งนี่นี่เพื่อที่เอาไปอธิบายให้เพิ่นฟังสิไปเปิดรูให้เพิ่นเบิงถ่ายวิดีโอหลายที่สุดแล้วก็วิดีโอคลิปนี้ที่น้องแหม่มมาสัมภาษณ์เงน มื่อนี้นองแแก็จะตัดต่อแล้วก็เดี๋ยวจะโหลดให้เรื่อยๆแล้วเรื่อยก็แบบเปิดให้นักทานบุญกองเพื่อได้เบิง่งกนำเนะาะว,ว่า,ย,าวยังมีคนที่น้่าจะถึงเพื่อนเอาคือว่ามันเป็นอาจารย์คนแรกที่ทําให้มีวัวดตสูรนี่แห่งนี้จะจะย้ายบอลกัญญาเนาะดังนั้นท่านนี้อยากจะให้เรื่อยฝากความคิดน่าจะถึง่าโดยผชมทางบ้านทั่วโลกทางช่องเราทีวีรายการตัวทัวร์ก็ต้องแมก่อนเรียนเชิญเพื่อใเลยะจำเออพร้อมนี่ค่ะพระเจ้าก่บโบมี่ยังหลวมหลาย อขอฝากคววมหักแพงมหาทานพุทธบริษัททั้งหลายทั่วโลกอันที่วาอยู่ตำบนแห่งคนใดกยาทานบุญกองสิงสุวรรณนี่เพิ่นก็เคยเป็นอดีตประธานองค์การคณะสงฆ์ของสหรัฐอเมริกาเพราะฉะนั้นข้าพระเจ้าคิดว่าเพิ่นเป็นพระองค์หนึ่งที่ว่าเฮาควรสักกะบูชาและนับถืออ,อ,อาณาเพิ่น ด้วยเหตุนี้ค่ะพระเจ้าจึงมีจิตใจเลื่อมใสอยากจะเอาเพิ่นมาอาบ่งแย้งปัจจุบันท่านเพิ่มเนเพิ่นอยู่นานเนื้อซิงห้อมเท้าเวอร์เฮียวนเนืซิงห้อมอยู่เมืองเอลจินเอลเจนออยเอลเนออยที่ซัมเบ่ถ้าเกิดเราไม่มีโอกาสจะไปชิคกไปแล้วจะพาไปสัญญาเนาะพาไเนาะไปตามปกราบนมัสการ์นี่ก็จะมาเกี่ยวกันดูนี่ต้องไปให้ได้นะเมื่อนี้รายการตะลุยออนทัวร์ต้องขอขอบใจเงื่อยมณีเพชรนะสกุล คันทาพิสัยคันทาพิสัยที่เพิ่อนได้ให้ข้อมูลน้องแมมละเอียดมาอนี่หูแจ้งได้หูจ้ชัดเจนละก็ต้องขอขอบใจขอให้เอืเดินทางพร้อมกนปลอดภัยสาหรับวันนี่ถึงเวลาที่เราจะไปกินพันป่าที่ว่าทางคณะประกาศเประเรี่งทรงเนาะต้องขอขอบใจน้องพชรขอบใจแล้วทั้งวนแจะก็ของเราเนาะขอบใจดีน้องแมม เอื้อยมณิเทศคันธภิไซ่ก็ขอบอกขอบใจน้องๆหลายๆเดินถี่มาพอบคอมืิอนี้เห็นาน้องเป็นคนมีใจบุญคุหนึ่งทีว่ายังหูยักษัยากมาคำวัดว่าศาสนาและก็มาสวยเพิ่นเป็นนาออกข่าวออกทีวีทั่วโลกได้เห็นเมดและเอื้อยก็เห็นเห็นว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดและก็ทำไปทำมาและก็น้องกระโได้คือผู้อื่นและก็น้องก็คือลูกหลานของพี่น้องเฮาอยู่ทางเมืองโอลอราของอนา เป็นหลานของนั่งบางนั่งบางก็เป็นเซียวเอื้อยนี่แหละแล้วก็ขอให้น้องฮานาะมีความเจริญหงเหืองเห็ดอันใดขอให้ได้สมหมักสมผลการค่าการข,า,า,ขายบิสเนสทั้งหมดก็ให้ลุลวงไปด้วยดีขอให้พระละบุญกุศลทั้งหมดนี่จงมาช่วยปกปกักหักษาเลื่มง,งมคำซูนองเดอให้พยายามเอาบุญไปเรื่อยๆไปช่วยวัดวาเรื่อยๆนี่แหละโลกมันกลมเข้ามาพ่อกันโมเมนต์ผู้อื่นผู้กไก่เขาก็ยังเป็น อันลูกหลานของไทยเฮาเองเออมีอย่างกระติดต่อหากันเด้อขอขอบใจหลายๆเด้อน้องแมมเด้อมือนี้เป็นการเลี้ยงส่งของพวกกันชิคาโกอิลลินอยส์ด้วยเล่นอย่างน้องเลยเป็นท่นป้าเป็นมาท่านนี้กับตาเนี่ยมาท่านบักเลยด้อเล้ยงใครอ้ะเนี่ยมาท่านไปเลี้ยงมาท่านบัเด้อเลี้ยงส่งพวกกันนั้นมาแต่ชิคาโกเด้อเนี่ย การทบต้นของคนโบราณเป้าวนาไม่ยังต่อสีธรรมรามนี่นะพี่เหลือจะแทะได้เพราะมีการขาดตกองบอกว่าคนเลี้ยงเดือดเดอิมกินบริบกยกบริลองเด้าวัดอันนี้นี่นะในวันพรอจะเลิ่อนวงเรื่องต่อไปเด้อ แล้วเดน่ากับแน้วป้าใดนี่ป้าใดนี่กกรรมการวัดผู้หนึ่งได้นี่ข้าพเจ้ามานี่ก็มาเสาอยู่เบืบ้านเพิ่นนี่แหละเพิ่นนี่แลมเป็นผู้บปืงผู้แย่เคยเพลิดมาสาบ้านแม่ป้าไแต่ว่าน้องแหม่มมาสาบ้านเดน่าอาจารย์ไปทั้งพุ่นบบนี้น่ะโอ้โหเนี่ยคืออาจารย์อาจารย์เขาเมื่อวานเขมจ่อวัดเมื่อนี้อาจารย์ปื้มที่ว่าลูกศิษย์ลูกหามารวมใจกันเนาะตามเหิืนก็มากวดเบิ่กบาน กันนี้ส <kleine> ิดังไปทั่วโลกแล้วก็น้อยทาด้ยบาะเล่ยรถคันนี้นะดังไปทั่วโลกแล้วนี่กินเรียงชมในยูวัดนเด้อยูวัดที้เข่าได้เป็น้พได้พวกเขานี่นะกินเข่ากระแทบอยู่บ่ีด้มดด้ไ้ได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 ้ก้ใด้้นได้นี่ด้น้้ กินมากกินเมือก็นตีปรด็เบรนพี่น้องทังบ้านกินแนน้อนี่น้องฮะเบแบคือเบิร์นคือสสมพี่น้องเขากินน้ำหน้มาเด้อกินเมี่ยงมาดวมาด้อพี่องเอ้ยเบิรตะปูตะก้นกนซีกระวกรโคมาอซละกมากระนมาดิละอลจีนแอลจอกเออต่คนคลิศพว่นี้ไปกินดอกนาะ ยูับมีเพราะว่าเพื่อนสีเดินทางเด้ทุกคมสามารถเี้ม่ได้เบว่าแซบหลายน้าไลนำต้อนได้เพื่อนไลน์ข้างมาอยู่ทุกคนยังไม่เวลามันน้อยจะนาแพลน้ามานี่กันน้า ประกาศวัดแฮมเชอร์มาเด้อเออนี่แหละแม่เบิร์ดแฮมเชอร์อันนี้พี่ใจประกาศวัดอันนั้นนะฮะไว้พี่ใจประกาศตู้ใจเราหูอยจะจะว่าตู้แม่มันเท่าพอด้วยพี่เพป็นเอิรนพี่ใจบาร์ดเองเออกับพี่ก็ดีอยู่คนว่าพี่ใครได้เนี่ยอันนั้นแมนเมียประธานวัด อันนั้นในแฮมเชอร์เด้อไม่ไดีคุณนี่นี่แมนเจ้าของห้างค่ายวนเมืองเอลจิอยู่ถนนแมลลินเดอร์อ่าเป็นห้างเลาใครอยากได้สถานีทาุการจีนเราไปซื้อันเด้อปแก้ง เพิ่นบอกว่าอันนี้ห้เฉพาะแคลิฟอร์เนียบอรแมนห้เฉพาะชิคาโก้แคลิฟอร์เนียบรต้องกินมิดแล้วเนาะอยากได้ยิบมาซังอยาตุยมันได้กระยากมาได้ยิบกับผมปากเลยเนาะเือเวลาชิลเอนบอรแมนนี่นะกินแล้วมันนี่ ท่านผู้ชมตอนนี้มาถึงช่วงที่จะส่งแขกบ้านแขกเมืองกลับไปทิ้งฐานทงแตละฐานแล้วหวังว่าคุณผู้ชมคงจะมีความมวลซื่นที่ได้ติดตามรายการตุลย์ออนทัวร,กร์กันนแขงทางซ่องลาวัยทีวีท่านผู้ชมอาจจะเห็นภาพบรรยากาศนี้แล้วนี่เป็นการส่งที่เพิ่นจะกลับมานี้ไปเบิ่งเสียงคนดูว่าเพิ่นเป็นัไงเป็นไงภาพจี่กาบ้านเราไปเไป็นปาคนลุงเอ,อ้ยเป็นตัางดายมวลต้อน พูดใจบุญทั้งเมืองเนาะหวังว่าโอกาสหน้าจะได้มีโอกาสมายันเมืองฮัลโหลาฮัลโหลบ๊บตามไดูองบักันิวปหรบวไนรบ๊ายบายฮัลโหเป็าหลายหลายโอ้ขอบใจขณะมาจากซิกาโก้มาจากอะไร ดสาสินนองแมวเบส t h a n นี่สาวฮาวายมาไล่หลอกเนาะกก็เป็นใดเอ้ยดีใจแล้วบ้ะเป็นใดเอ้ยด้แมวกัดกิมเบอร์กือก้าบ่มงงาบอกเอ้ยยังเอามือย่างวันหลัง

เพก็มาหิวอย่างหลายแท่นนี่นะขยันเลื่อยก็ยังงดเอานะเอาช่างตะไรมื่นเลยนี่นะไอ้งเลยเมยบอลไ่มาทางนี้เลเอาเมยก็ดออโอ้เมยอยูต่เมยก็ดเอานี่แล้วพี่้องก็มาอยาบนอกหนานยากได้ได้พ่อกันเนาะแท้เลยเอาัชพุนน้ำกันไรกาเออุ้กวดทาบกันตั้งกกันกันเด้นาน ว่ากนหน่อยรถบัสรถ่านไม่ได้ยังเอ้ยลืมยังลืมสังอย